อันนี้ก็มะละกอที่ ที่มันสุกแล้วร่วง เดี๋ยวเราจะไป ผ่าให้นกกินนะเพื่อน เป็นมะละกอตำส้มตำ เอ่อ ชื่อว่าแขกดำเนิน น่าจะใช่นะ มีรสชาติอร่อย กรอบมากเลยเพื่อนๆ มะละกอพันธุ์นี้ไว้ตำส้มตำโดยเฉพาะ แต่ว่าเวลาสุก ใช้เวลานานมากเลย มัน มันจะแข็งนะเพื่อน แข็ง เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับเอาไปตำส้มตำอย่างเดียวนะ ผมว่า ลูกมันจะดกมาก ต้นใหญ่แข็งแรง ติดลูกดีนะเพื่อน แขกดำเนิน มันไม่ค่อยเป็นโรคด้วย ต้นใหญ่สูง ให้ลูกดก ตำส้มตำแบบแซ่บมากกรอบ ต้นใหญ่ๆหน่อย ใหญ่กว่า น่าจะใหญ่กว่ามะละกอฮอลแลนด์ หรือว่าเท่าๆกันนี่แหละครับ ช่วงนี้จะเป็นลูกแบบ ลูกไม่ค่อยใหญ่แล้วช่วงบนอะ ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ แล้วก็สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนะ เดือนหนึ่งใส่ครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าสะดวกก็สิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมี ขี้วัวนะครับ โรยรอบๆ โรยรอบๆโคนต้น อย่าใกล้โคนต้นนะครับ โรยห่างๆ แล้วก็นำใบมะละกอเนี่ยครับ มาคลุมหน้าดิน ให้มีความชุ่ม ชุ่มชื้นครับ คลุมหน้าดินไว้เลย ห่าง คลุมห่างจากโคนต้นหน่อยนะ รดน้ำสม่ำเสมอนะครับ เราจะได้ผลที่ ใหญ่ ถ้าขาดน้ำก็จะลูกจะเล็ก ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรด ปล่อยได้เลย พื้นที่ประมาณหนึ่ง กว้างประมาณหนึ่งเมตรอะ สามารถปลูกได้นะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีที่ปลูกก็หน้าบ้านอะปลูกไว้เป็นร่มเงาได้ เพราะว่าเขาจะมีใบที่ใหญ่อยู่ สูงไม่มากประมาณสามเมตร สามเมตรฝ่า เราปลูกไว้แค่ประมาณสองต้นนี่แหละ ส่วนต้นที่สามนี่มัน มันยังไม่ให้ลูกเลย เราตัดมันไปนะ มัน มันเหมือน มันจะไม่ให้ลูกอ่ะ ก็จะได้ลูกสองต้นนี้กิน เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาไปตำส้มตำอยู่ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย